ตบมือ3 ครั้งยัง พัน ตบมือ3 ครั้งยัง ดังๆเลย
ตบมือครั้งดังๆนะ
จะได้ถูก เพราะเขาบอก
ไว้เคาะไว้น้ำ
เหี้ยไอสัตว์ปีใหม่สกิบิดี้
รถมาหัน
ใครจะตื่นก็ใครจะหลับก็หลับไป แต่กูไม่หลับและเสียงอะไรไอสัตว์
วันนี้กูไม่หลับ กูกดไลค์ให้มึงตอน เที่ยงคืน000
จีโร่
ว่า
หาหนึ่งมือละ
กด
เที่ยงคืนไป
กดไลค์ข้ามปีมีด้วยเหรอ
หนาวจริง
พันกดไลค์ข้ามปี
กูหนาว
พันกูกดข้ามปี
อ๋อ
จบข้าว
รับกระดาษเฮ้ย
หนาว ตัวสั่นเลยอ่ะ คิดหา คลิปนี้กูไม่ตัด
พันชนพิมพ์เรียกสุขสันต์วันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่ให้
คลิปนี้กูไม่ตัดต่อด้วยกูบอกไว้ก่อนกูจะเอาลง YouTube ไอ้สัตว์ วิไอ้เหี้ยหนาวจริงสกิบิดี้ หนาวอ่ะ หนาวไหม จุด
หมูหนำจัก
เฮ้ยถ้าเห็นภาพจริงแม่งสวยชิบหาย บ้านเรากำลังเปิดคนว่า ไอสัตว์หนาวจริง กูหนาว ฝั่งนู้นเขาเล่น เนี่ยบ้านเจมส์หนุนบ้าน กล้องมันมืดมันมองไม่เห็น นั่น เนี่ยบ้านเจมส์อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะเห็นไหมอันนี้น่าจะบ้านเจมส์มั้งไม่รู้บ้านใครบ้านแพมแพมหรือเปล่าไม่รู้ เหี้ยกูหนาว ขากูสั่นเลยอ่ะ เฮ้ยโคมลอยเยอะมากเลยอ่ะ ถ้ามึงเห็นในชีวิตจริงแม่งสกิบิดี้
ปล่อยเลย1 2 3 โชคดีโชคดี จ้ะ
ไอ้สัส นู่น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  เขาเรียกอะไรวะ
1 2 3 ไปแล้ว
ขี่
เอากูนี่ไปเถอะ
โคตรเลย
ยังกูเจ๊แหละ
แม่งตีหนึ่งจริง ตีหนึ่งห้านาทีแล้ว อุ้ยไอสัตว์เจ็บตีนรองเท้าก็ไม่ใส่หนาวก็หนาว
ขึ้นยังน้ำหมอนยังตุ้งไปเลยเหรอ
คลิปนี้กูไม่ตัดต่อครับขี้เกียจ โอ้กูตัดไม่เป็นหรอกใน YouTube
อ๋อก่อยขึ้นยังตุ้งเลยเหรอ
หนาว อุ้ย อุ้ย
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
คือแล้ว อ๋อ ฝั่งนู้นเหรอบ้านใครวะ
นี่ไปรอบนึงอ่ะ
หรอ
การ์ตูนรองเท้าไม่ใส่
กระเต้นกับอันนั้นรับก้าย้ำ
ไม่ใส่
รับตายในติ่มอยู่นี่
รับละ
ฉันต้องไปใส่รองเท้าก่อน ฮะ ไม่ หนาว ปีใหม่แล้ว
ว่าคือเมื่อบุญ
ไม่หลับหรอกใครจะหลับ
ปีใหม่ ไปแล้วบ๊ายบาย
หนาว
ปอยก็ขนาดพะลูก งานไทยฮะก่อยนั่งไทยฮะมาใหม่
เอาไว้
ไปเร็วเดี๋ยวจะได้หลับนอนกันละ
4 นาที ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วสกิปปี้
นี่จักรู ทำไมยังไม่นอน
ไม่นอน
เออ
มาเต็มเลย
ตีหนึ่งแล้วน่ะ ไม่ใช่ตีหนึ่งเที่ยงค
เที่ยงคืนเที่ยงคืนืเอง
น 6 ทุ่มไงเที่ยงคืน ปล่อยคมไปละ หนาว น่ะบ้านเราก็กินเลี้ยง กินเลี้ยง สวยมากแค่นี้บ๊ายบาย